เปิดเกมรุกอนันดาปั้น สาม แบรนด์ใหม่ ลุย เจ็ด โปรเจกต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสวัสดีค่ะ พบกับยุ้ยคุยครบเครื่องเรื่องอสังหาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ ก็เป็นสัปดาห์ที่เรียกว่าได้ว่าเริ่มต้นปีนะคะ ก็คิดว่าคงมีเรื่องราวใหม่ๆในวงการอสังหาค่ะ โดยเฉพาะบริษัทของอนันดาค่ะ ตอนนี้เขาประกาศออกมาแล้วนะคะว่าเขาจะปั้นแบรนด์ใหม่ สาม แบรนด์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ผุดโปรเจกต์ในปีนี้ เจ็ด โปรเจกต์ด้วยกันนะคะ เดิมทีค่ะ บริษัทอนันดานั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำของโครงการคอนโดแนวรถไฟฟ้าค่ะเพราะเขามีแนวคิดที่ว่าเขาต้องการที่จะ save ชีวิตให้กับคนเมือง ดังนั้นแล้วโครงการของอนันดาจึงอยู่ตามแนวรถไฟฟ้านะคะ สำหรับ เจ็ด โครงการนั้นนะคะ ก็ประกอบอยู่ด้วยเงินประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้านนะคะ มีโครงการคอนโดมิเนียมอยู่ด้วยกัน ห้า โครงการค่ะ แล้วก็แนวราบอยู่ด้วยกัน สอง โครงการค่ะ สำหรับโครงการแรกนะคะ ก็คือโครงการโคโค่พาร์คค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบรนด์ใหม่ของอนันดาค่ะ อนันดาก็จะ cross กับดุสิตนะคะ ซึ่งจะ manage by ดุสิตค่ะโครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่เรียกได้ว่าตื่นตาตื่นใจมาก เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่สร้างก่อน สร้างให้เสร็จก่อน แล้วก็จะขาย แล้วก็จะพร้อมโอนในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้าง luxury เลยทีเดียวค่ะ ส่วนโครงการที่สองนั้นนะคะ ในชื่อแบรนด์ที่ชื่อว่า Culture ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ อนันดาก็ cross กับ Sustainability นะคะ ปรับเปลี่ยนชีวิตนะคะ ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น ให้เข้ากับเจนใหม่มากขึ้นในการที่ใช้ชีวิตในเมืองค่ะซึ่ง Culture นี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สอง โครงการนะคะ ก็คือ Culture ทองหล่อค่ะ ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าทองหล่อเพียงแค่ สองร้อยสามสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ส่วนอีกโครงการหนึ่งนะคะของ Culture นะคะ ก็ใช้ชื่อว่า Culture จุฬาค่ะ ซึ่งโครงการ Culture จุฬานั้นนะคะ ห่างจากสถานีสามย่านเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะคะหรือว่าห่างจากสถานี บี ที เอส ศาลาแดงนะคะ เพียงแค่ สองร้อยสี่สิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ ส่วนโครงการที่สี่นั้นนะคะ ก็ยังเป็นแบรนด์ ไอ ดี โอ อยู่เดิมค่ะ ก็คือ ไอ ดี โอ พหลสะพานควายนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ หลายๆคนก็คุ้นหูกันอยู่แล้วนะคะ ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าสะพานควายเพียงแค่ ศูนย์ เมตรนะคะ ส่วน ไอ ดี โอ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัวที่ห้านี้นะคะ ก็คือ ไอ ดี โอ รามคำแหงลำสาลีสเตชันค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดที่เชื่อมต่อรถไฟฟ้าสามสาย สำหรับโครงการแนวราบนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน สอง โครงการค่ะ ก็คือ อาร์เทล พระรามเก้านะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพูลวิลล่านะคะ มีอยู่เพียงแค่ เก้าสิบเก้า ยูนิตเท่านั้นนะคะ อยู่ใจกลางพระรามเก้านะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านค่ะ และอีกโครงการหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่โซนแจ้งวัฒนะ และสำหรับโครงการนะคะที่ว้าวว้าวว้าวมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็น super super luxury ที่น่าจับตาระดับโลกเลยค่ะ ยังอุบไว้ก่อนนะว่าชื่อโครงการอะไร แต่ว่าเป็นโครงการที่อยู่แถวสวนลุมค่ะ อยู่บนพื้นที่ฟรีโฮตรงพระรามสี่นี่เองนะคะ ซึ่งจะเป็นคอนโดค่ะ ตึกสูงแต่ว่าในตึกนั้นนะคะ แต่ละชั้นจะมีเพียง หนึ่ง ยูนิตเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะเป็นโครงการที่ใกล้กับสวนลุม ในแต่ละยูนิตค่ะ สามารถยืนออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็เห็นวิวสวนลุมเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยละค่ะ ซึ่งกระจกที่เขาใช้นะคะ ถือว่าเป็นกระจกที่ล้ำสมัยมากๆจากประเทศเยอรมันค่ะ โครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนบอกว่าโห super super luxury เลยทีเดียวนะคะ ส่วนราคาเนี่ยเขายังไม่เปิดเผยค่ะ เพราะว่าณตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่แบบเป็นความลับอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ถือได้ว่าเป็นโครงการแรกๆของโลกเลยนะคะ ที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งโครงการนะคะที่เป็น super super luxury นะคะ นั่นก็คือโครงการพูลวิลล่าค่ะ แต่เป็นการยกระดับนะคะ เหมือนกับการที่เอาบ้านมาไว้ในคอนโดค่ะ ก็คือเป็น duplex นะคะ เป็นโครงการสูงเหมือนกันนะคะ ในหนึ่งชั้นจะมีเพียง สี่ ยูนิตเท่านั้นนะคะ ซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยมีเพียงแค่ สี่สิบ ยูนิตเท่านั้น ลักษณะจะเป็น duplex สองชั้นนะคะ แล้วแต่ละห้องยูนิตนั้นนะคะ จะมีสระว่ายน้ำยื่นออกไปนะคะ แต่ละห้องนะคะ เท่ากับว่าเราซื้อบ้านบนที่สูงแล้วมีพูลวิลล่าส่วนตัวอยู่บนคอนโดนั่นเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าจับตามองมากๆนะคะ ที่อนันดานั้นนะคะ ได้ร่วมกับแบรนด์ต่างๆนะคะ ได้ cross กับบริษัทต่างๆนะคะ เพื่อที่จะทำโครงการออกมานะคะ ให้ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ค่ะ อนันดามองว่าในทำเลแต่ละทำเลเหมาะกับใคร แล้วเขาจึงสร้างโครงการเพื่อให้เหมาะกับคนคนนั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ รอติดตามดูว่าอนันดาจะมีอะไรโครงการเด็ดๆ และรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ